ฝนฟ้าอากาศภาคอีสานบ่ายแลงมื้อนี้ 20 กันยายน 2568 ฝนหลายฝนแฮง พี่น้องเฮาไปรับชมรับฟังกันเลย สำหรับบ่ายแลงมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลยหนองบัวลำภู ชัยภูมิ ขอนแก่น โคราช และก็บุรีรัมย์ ลมแปรปรวน ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดกันเลยจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนอยู่บริเวณอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหาร ศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด นาเชือก พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ชุมพลบุรี โนนนารายณ์ เมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ศิลาลาด ขุขันธ์ ไพรบึง ขุนหาญ กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ มหาชนะชัย จังหวัดยโสธร กระสัง ประโคนชัย ละหานทราย นางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอราศีสไลย ปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ อีกหนึ่งเรดาร์ค่ะ ตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก ความแฮงเพิ่มขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภอโซ่พิสัย พรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ เมืองโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู สังคมศรีเชียงใหม่ ท่าบ่อ เมืองจังหวัดหนองคาย บ้านผือ กุดจับ หนองวัวซอ เมืองหนองแสง บ้านดุง ศรีธาตุ วังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ท่าลี่ วังสะพุง ภูหลวง หนองหิน ปากชม ภูกระดึง จังหวัดเลย คอนสาร หนองบัวแดง ภูเขียว บ้านแท่น หนองบัวระเว บ้านขว้าว เมืองโนนสง่า จังหวัดชัยภูมิ ภูผาม่าน ภูเวียง เขาสวนกวาง น้ำพอง เมืองโนนศิลา แวงน้อย โพน หนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น บ้านม่วง สว่างแดนดิน ส่องดาว กุดบาก ภูพาน เมือง จังหวัดสกลนคร เชียงยืน โกสุมพิสัย กันทรวิชัย เมืองแกดำ วาปีปทุม นาเชือก พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม หนองกุงศรี ห้วยเม็ก ยางตลาด ท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ นาแก จังหวัดนครพนม เมืองหนองไผ่ น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ศรีสมเด็จ เมืองจังหาร อาจสามารถ จตุรพักตร์พิมาน สวง ประทุมรัตน์ เกษตรวิสัย พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เมืองมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ศิลาลาด ราศีสไลย โพธิ์ศรีสุวรรณ ห้วยทับทัน ปางกู่ ขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ชุมพลบุรี โนนนารายณ์ เมืองศีขรภูมิ ปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บ้านเรื่อม ประทาย โนนไทย คง ห้วยแถลง ชุมพวง ลำทะเมนชัย สูงเนิน ขามทะเลสอ เมืองโคราช เฉลิมพระเกียรติ โชคชัย ปักธงชัย จังหวัดโคราช พุทไธสง คูเมือง แคนดง เมืองกระสัง หนองหงส์ หนองกี่ ชำนิ นางรอง เฉลิมพระเกียรติ ประโคนชัย พลับพลาชัย ละหานทราย บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์จ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ